สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชม คลิปผมอยู่นะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทให้พี่masterpvp ch ครับ ก็พี่เขาขอมาครับ ก็ผมก็อ่ะโปรโมทให้เลย ก็ channel เขาเป็นไง ก็ ดีเหมือนกันครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไม dislike เยอะมากอะ ผมว่าคลิปพี่เขาก็ดีนะ ก็ถ้าใครติดตามก็ติดตามเขาเลยครับเนี่ย masterpvp ch เดี๋ยวผมขอติดตามประมาณเท่าไหร่
เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ซึ่งผมก็เล่นนานแล้วล่ะ
เดี๋ยว ขอตัดแป๊บนะครับ คลิปพี่เขาก็มี30วิดีโอนะครับ โอเค ก็คลิปแรกของพี่เขาก็คือ เล่นเคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์ไลน์ครับ <coughs> ก็ <coughs> เอาไงให้พูดไง ก็ไปดูพี่เขาได้ครับ เดี๋ยวผมกดตามผมไม่ได้กดเลย โอเค เขาก็ถ้าใคร แบบอยากเข้าไปดูแบบหาอะไรถ้าเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าใคร อยากดูพี่เขาก็ดูนะครับ แล้วก็ติดตามเขาด้วยนะครับ masterpvp ch ครับ คือพี่เขาขอมาให้ผมโปรโมท โอเค ก็มีคลิปหลายคลิปอยู่นะ เกมพี่เนี่ย นี่ครับเนี่ย มีหลายวิดีโอก็เยอะเหมือนกันนะเยอะหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะ30วิดีโอมันเยอะหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ก็ ลาทักมาก็ มีจะมี intro ด้วยครับ มีคลิป intro ตอนจบคลิป คลิปล่าสุดของพี่เขานั่นคือ เล่นเซิร์ฟไหมครับ ก็ถ้าใครอยากติดตามก็กดติดตามตรงนี้เลย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ก็ช่องเขาจะมีเกี่ยวกับ เอาทักไลน์มาแล้ว พี่เขาติดตามใครบ้างเนี่ย ผมไม่อยากนับอะ โอเค นี่ก็จะมีอาชีวิตรอดด้วยครับ นี่จะเป็น skin เก่านะ ของพี่เขานะ ก็ ถ้าอยากเข้าไปดูพี่masterpvp ch ก็กดเข้าไปดูได้เลยครับ ก็ฝากติดตามเขาด้วยนะครับ คลิปเขาก็ดีดีเหมือนกันครับ ก็ ผมยังไม่เข้าไปดูคลิปพี่เขาเลย แล้วแต่ คนที่ดูคลิปผมอยู่ถ้าอยากเข้าไปดูเนี่ย คลิปเขาอ่ะ ก็พิมพ์ไป masterpvp ch ครับแต่ความจริงผมเขาไม่เก่านะ แต่ผม ลืมไปแล้วชื่อเก่าเขาชื่อเลย แต่พิมพ์ไป masterpvp ch มันก็เจอเหมือนกันนะฮะ ก็คลิปพี่เขาก็ดีพอสมควรเลยครับ ก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ สำหรับใครที่ ดูคลิปผมเสร็จแล้ว บางอย่างก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กด subscribe และ แต่ถ้าใครไม่ชอบไลค์คลิปผมได้ครับ ผมไม่ว่าถ้าใครชอบก็กดไลค์เลยครับ ก็ผมมาโปรโมทให้พี่แค่นี้ครับ ก็ โอเคก็จบคลิปแล้วครับ